สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพฤหัสที่ 28 ธันวาคม ราคาทองคำสปอตยังคงสดใสปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 ช่วงกลางคืนสามารถทะลุแนวต้าน 2,070 ถึง 2,075 ดอลลาร์ขึ้นไปได้ ปิดตลาดเมื่อคืน 2,077 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 9 ดอลลาร์ค่ะ ดอลลาร์อ่อนค่าลงมากที่สุดในรอบ 5 เดือน Dollar Index ล่าสุด 100.92 สะท้อนให้เห็นว่าตลาดคาดการณ์ว่าปีหน้าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยในเชิงรุกค่ะ หลังจากที่อดีตประธานเฟดสาขาดักลาส โรเบิร์ต แคปแลนให้สัมภาษณ์กับ CNBC บอกว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยในไม่ช้านี้ เนื่องจากเฟดก็ต้องการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่เศรษฐกิจจะเข้าสู่ภาวะถดถอย การที่อัตราดอกเบี้ยสูงยาวนานเกินไปเนี่ยก็ไม่ดีกับเศรษฐกิจนะคะ ก็กระทบกับเศรษฐกิจโดยรวมแน่นอน ส่วนกองทุน SPR Gold Trust เมื่อวานเข้ามาซื้อทองคำ 3.46 ตันค่ะ คืนนี้ติดตามข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา 3 ตัว 1 จำนวนผู้ขอสมัครว่างงานตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 6,000 รายเป็น 211,000 ราย ยอดทำสัญญาขายบ้านรอปิดการขาย ตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 0.8% ตัวสุดท้ายดุลการค้า ตลาดคาดการณ์ว่าจะขาดดุลลดลงเหลือ 8.8 หมื่นล้านดอลลาร์ ที่สำคัญจำนวนผู้ขอสมัครว่างงานติดตามกันต่อไปค่ะ แนวโน้มราคาทองคำทางด้านเทคนิคก็ปรับตัวขึ้นนะคะ แนวโน้มสดใสทีเดียวหลังจากที่สามารถทะลุแนวต้าน 2,070 ถึง 2,075 ดอลลาร์ขึ้นไปได้ แนวต้านถัดไป 2,084 ดอลลาร์ แล้วก็แนวต้านสำคัญ 2,100 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนแนวรับ 2,070 ดอลลาร์ แล้วก็ 2,060 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน 2 ครั้ง ขายออกช่วงเย็น 33,700 บาท ลดลง 100 บาทค่ะ เป็นผลจากที่เงินบาทแข็งค่าขึ้น แล้วก็หลุด 34 บาท 50 สตางค์เลยกดดันราคาทองแท่งในประเทศ ทองแท่งให้แนวรับ 33,600 บาท 33,500 บาท แนวต้าน 33,750 บาท แล้วก็ 33,900 บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุนมีทองแท่งมีโกลด์ฟิวเจอร์สัญญาเดือนไกลปีหน้า กลยุทธ์ก็คือ Let Profit Run ถือต่อไปได้ ส่วนการเข้าซื้อเก็งกำไรใน Gold Future แนะนำย่อตัวลงมาที่ 2,070 ดอลลาร์ เข้าซื้อได้ cut loss 2,060 ดอลลาร์ค่ะ Gold Line Future สัญญาเดือนไกลมีนาคม เข้าซื้อที่ 2,100 ดอลลาร์ cut loss 2,090 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับเงินบาทเมื่อวานแข็งค่าขึ้นมากหลุด 34 บาท 50 สตางค์แล้วก็แข็งค่าขึ้นถึง 25 สตางค์ อยู่ที่ 34 บาท 26 สตางค์นะคะแล้วก็ถือว่าเงินบาทตอนนี้แข็งค่าขึ้นมากที่สุดในรอบกว่า 4 เดือนเลย แนวโน้มแข็งค่าขึ้นต่อ แนวรับสำคัญ 34 บาท แล้วก็แนวต้าน 34 บาท 50 สตางค์ เงินบาททิศทางมีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นนะคะ เพราะว่าเงินดอลลาร์ทิศทางปีหน้าอ่อนค่าลงอย่างชัดเจนแน่นอน สำหรับ USD Future สัญญาเดือนไกลมีนาคม แนวรับ 33 บาท 80 สตางค์แนวต้าน 34 บาท 30 สตางค์ค่ะ เปิดฝั่งขายมีความได้เปรียบกว่านะคะ เพราะว่า เงินบาทที่ทิศทางแข็งค่าขึ้นนะคะ มันเปิดฝั่งขายได้ที่ 34 บาท 30 สตางค์ค่ะ เราก็อาจจะใช้ USD Future เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครมีทองแท่งหรือว่าลงทุนใน Gold Future ฝั่งซื้อไว้ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านฉลองปีใหม่กับครอบครัวอย่างมีความสุขค่ะ พบกันใหม่ปีหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ